ขออนุญาตขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประโชติปัญญากร หรือหลวงพ่อคูณได้เมตตาจุดเทียนชัยเพื่อประกอบพิธีพุทธาภิเษกขออนุญาตกราบนิมนต์ครับ
พุทโธ สัพพยุตยา โน ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคังปะรังโท จา เอ เจ ตังรัตนา